สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัววันนี้มาสอนทำแกงคั่วมะระปลาดุกนะครับ เป็นเมนูแกงไทยโบราณอีกเมนูหนึ่งที่หากินยากนะครับ อร่อยอร่อยถูกปากเนี่ย ต้องทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเชฟจะทำให้ดูวิธีการทำให้เข้มข้นจัดจ้านตามสไตล์ของเชฟเลยนะครับ มาดูกันครับ เริ่มด้วยหัวกะทิ สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ พริกแกงเผ็ด หนึ่งช้อนโต๊ะครับ กะปิอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ เคี่ยวคั่วไปเลยครับ ให้ละลายให้หมดนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางเบานะครับ คั่วไปเรื่อยๆก่อนเลยครับ ให้ละลายแตกตัวให้หมดเลยครับ คั่วไประยะใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะได้ที่อย่างนี้แหละครับ ดูครับสีของเขาก็จะเข้มข้นขึ้นเลยนะครับ ผมจะเติมน้ำตาลมะพร้าวอีกสองช้อนชานะครับ เติมหางกะทิลงไปอีกหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ คนให้เข้ากันเลยครับ เมื่อกะทิเดือดอีกรอบหนึ่งก็ใส่เนื้อปลาดุกของเรานะครับ วันนี้ใช้ปลาดุกหั่นชิ้นนะครับ สองร้อยกรัมครับ เมื่อปลาดุกของเราสุกแล้วเนี่ยก็ใส่มะระตามเข้าไปเลยนะครับ ใช้มะระหั่นชิ้นนะครับ สองร้อยกรัมครับ เชฟนำมะระไปหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้สักพักหนึ่งนะครับ มันจะได้ลดความขมของมะระลง ปรุงรสด้วยน้ำปลาสองช้อนชาครับ แกงไทยเนี่ยต้องใส่น้ำปลานะครับ จะมีกลิ่นหอมของน้ำปลาขึ้นมานะครับ โรยใบมะกรูดลงไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เข้มข้นจัดจ้านอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ น่ากินมากๆเลยนะครับ เมนูนี้ ญาติผู้ใหญ่ของเราชอบแน่ๆครับ ลองทำให้ทานดูนะครับ จัดจานอย่างสวยงามนี่ครับ โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆครับ จะไปรออะไร เตรียมกันมาเลยครับ โอ้โห น่ากินจริงๆนะครับ